จะไปทันไหมเนี่ยหมา
อีกกี่นาทีอะ
ในแมปบอก4
แล้วตอนนี้เวลา
อ้าว คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ดูไม่รู้เลยอะว่ามีกล้อง คือวันนี้นะคะรายการม๊าญ่าพาไปนะคะเรากำลังพามาที่ The Icon The Ocean
ดีไอคอนสยาม
The Face Men Thailand Season 3 มาเอ้าเรามา
มาทำอะไรอ่ะ
The Face Men Thailand Season 3
อ๋อ เอาเหรอไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนึกว่ามาเดินเฉยๆ
อุ้ยแต่งตัวไม่รู้เลยแต่งตัวนี้ไม่รู้เลยนะว่ามาดู The Face นะถามจริง
นึกว่ามาเดินเล่น
แล้วนี่เหมือนแฝดส่องกระจกกันป้าผมอะ
ดูผมดูทรงผมก่อนคือจริงๆอ่ะเหลืออีก15 นาทีประตูจะปิดแล้ว
ออกสายดิ แล้วเรายังอยู่บนถนนที่มันทำทางแล้วไม่รู้จะไปทันไหมอะเชื่อป่ะนี่นัดกับอาติล่าไว้ด้วย <laughs> วันนี้เป็นวัน
ไงวะ
Final Walk นะคะของ The Face Men Thailand
ว่าที่สำคัญเราไม่เคยมาที่นี่เลยทีนี้เราก็เลย
ใช่อันนี้เป็นครั้งแรกในการมา The Icon
ไม่รู้ว่าทางไหนที่มันจะขึ้นเร็วที่สุด
ใช
ไม่รู้ทางเลยด้วย15
่
นาทีจะทันไหมแล้วประตูจะปิดแล้วด้วยที่สำคัญ
<laughs> อ่ะวันนี้นะคะเราเปิดตรงนี้เลยละกัน
อ่ะ
ตอนนี้คือมีคนเข้ารอบ4คน Challenge กันดีกว่าว่าใครจะเป็นคนชนะเซย่าขอเลือก Cgame
โอ้โหเลือกก่อนเฮ้ยพูดแล้วแบบคุณแม่เชียร์ใครแต่เชียร์ขอเลือกเชียร์คือเลือกก่อนเลยไม่ได้ให้กูเลือกบ้างเลยเหรอเอาจริงๆอ่ะเชียร์
Why not
Cgame แต่ว่าถ้า
คิดว่า timmy น่าจะต้องได้
คิดว่านะถ้าแววอ่ะ timmy น่าจะได้เพราะว่าดูจากแบบ
ครบเครื่อง
แต่ก็ไม่รู้นะก็ลองไปดูอ่ะแต่ว่าถ้า Cgame ไม่ได้ก็สงสาร Cgame อ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่เนี้ยพนันในใจว่า Cgame น่าจะได้แต่ถ้าไม่ Cgame ก็ไม่พ้น timmy
ก็เดี๋ยวเราก็ไปลองไปดูกัน
ใช่อ่ะแล้วก็คุณแม่ใครหนึ่งคนเร็วๆเขาจะได้รู้เลยว่าใคร
ก็บอกว่า Cgame ไงพูดขนาดนี้แล้วก็ทิมมี่อ่ะ
มันนะ ไม่ได้ก็เลือก Cgame ไปแล้วว่า boss ไม่อยู่ในสายตาหรอ
ไม่อ่ะดูยังไม่ฉายอ่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวดูว่าใครฉาย <laughs> เดี๋ยวจะดูว่าใครฉายใครไม่ฉายไฟฉาย <laughs> เขาเข้าฮอกันไปหมดแล้วว่ากูเพิ่งมาถึงเหี้ยอย่างควาย แล้วแต่งตัวคือเขารู้เลยว่ากูมา The Face อะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่True Icon Hall นะคะไอคอนสยามนะคะชั้น 7 นะคะ อยู่บนสวรรค์ชั้น 7อ่ะเกิดขึ้นขอขึ้นอีกทีนะผมเป็นคน 7 ดึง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 
รู้สึกว่าดีดเนาะ เหมือนจะดีดเนาะ
พยายามข่มความตื่นเต้น ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ Drag Race Thailand Season 2 สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะเจเล่อานันต์นะคะ
แองเจเลอานันค่ะ
ซิลเวอร์โซนิกค่ะ
นะคะแชมป์ Drag Race Thailand Season 2 อยากถามว่าปีนี้คือเชียร์ใคร
โอ้ยก็ต้องมาเชียร์ทีมคุณแม่สิคะ
อาร์ตบีน่า
ใช่ไหม
น้อง timmy
ใช่
อาทีมหน้าเท่านั้นใช่ไหม
เท่านั้น
เอานะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
วันนี้ก็ตอนนี้ก็แบบว่าตื่นเต้นมากกำลังจะเข้าไปข้างในแบบว่า ตอนนี้กำลังแบบรอพักเบรกอยู่
มีโชว์ไหมวันนี้มีโชว์ไหม
ไม่เ
แต่นี่ขนาดไม่มีโชว์นะแจ็คเลสต้อง
ชุดมาชมค่ะชุดมาชม
โอเคเราเชียร์ timmy เนาะทั้งสองคนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเชียร์ทีมอาร์ตเมืองค่ะอาร์ต
ได้
แฟชั่น
Sense of Fashion
แซ่บมากเลยเนี่ยนี่เห็นตั้งแต่ไกลๆแล้วนะ กูเลย
ได้เลย โอเคเดี๋ยวเราเจอกันด้านในนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเพจที่แบบเปรี้ยงปังในปีนี้มากเพราะว่าพับเกค่ะ เอาเดี๋ยวถามก่อนวันนี้มาเชียร์ใคร
จริงๆมาเชียร์บอลค่ะ
โอ้ย
หิวค่ะแม่
ไม่แกงนี้เขาบอสทุกคนเลยป่ะเนี่ยทุกคนเลยเหรอ
บอสเขามีฟีโรโมนนะคะแม่
ใช่ไหมแบบว่า sex appeal เอาหมูแดงว่าไง
บอสเดี๋ยวค่ะบอส taste มากชอบบอสมาก
เทใช่ไหมวันนี้มันจะธีมคอนเซปต์อะไรเดี๋ยวเล่าสิ
ก็คือชุดดำแต่ว่าเรียบหรูดูแพงเนาะ
ต่างหูนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากภูเขาไฟ
เพื่อนฟูจิค่ะ
โอเคค่ะก็ยังไงฝากเพจนี้ด้วยเนาะแบบว่าเป็น feel ที่แบบ เราชอบดูมากเลยอ่ะจริงๆกี่ EP แล้ววะ โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับ tony ลาแก่นค่ะสวัสดีค่ะคุณ tony วันนี้ควงมากับใครคะ
อ๋อเป็นคนรู้ใจครับคือไม่ได้เป็น mentor นะปีนี้เราก็ยังคงเชียร์ทีม ที่เป็นผู้ชายอยู่
สไตล์เดียวกัน
ใช่สไตล์เดียวกัน
รู้เลยว่าใครทีมเก้า เชียร์บอสใช่ไหม แล้วแอนล่ะคะ
จริงๆก็แอบเชียร์ทีเดียวนะ มันมีความขยันแต่ถ้าเกิดว่าส่งมงจริงก็ตามนั้นนะ
ตื่นเต้นแล้วคนเยอะมากแต่จริงๆอันนี้เริ่มคนเริ่มทยอยเข้าไปแล้วนะเพราะว่าเรามาสาย เดี๋ยวเจอกันบรรยากาศในฮอลล์ค่ะว่าใครจะได้เป็น The Best Men Thailand Season 3
พูดมากไปหรือเปล่า
จะเป็นมนุษย์มากไปแล้ว
ก็เทคที่หนึ่งผมว่าก็โอเคนะ จังหวะที่ดีก็จังหวะที่รับความรู้สึกจากแม่ ผมว่าตรงนั้นน่ะรู้สึกคือถ้าทำจุดตรงนี้ได้ตรงอื่นมันไม่ได้น่าห่วงมากเลย
อิ่มเอมใจครับ แล้วก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุด
เราอยู่ด้วยกันมาหลายร้อยหลายพันปี เย้
น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ
เนาะ
เป็นมนุษย์ต่างดาวซึ่งแน่นอน
หล่อขึ้นด้วยอ่ะ
เป็นอะไรที่ห่างไกลจาก
หล่อขึ้นมาก
ยากครับ
เต้น
ชื่อที่จะประกาศต่อไปนี้ไม่ใช่คนที่ทำแคมเปญได้ดีที่สุด หรือแย่ที่สุดเป็นผู้ที่ได้ผ่านเข้าไปเดิน Final Walk และคนคนนั้นคือ
Cgame มาก่อนเลย boss ก่อน boss มาก่อน
tony ค่ะ
โอ้ย tony ได้เข้า final walk แล้ว
คนต่อไป ยังไม่ใช่คนที่ทำแคมเปญได้ดีที่สุดนะคะ หรือแย่ที่สุดเช่นกัน แต่เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ผ่านเข้าไปเดินในรอบ Final Walk และคนคนนั้นก็คือ
Cgame Cgame ไปก่อน
timmy ค่ะ
แย่ที่สุด Cgame ทำแย่สุดแล้ว
timmy นะคะได้รับคะแนนโหวตจากมหาชน 13% ค่ะ เดี๋ยวเชิญ timmy ไปพบกับ
ใช่ดีที่สุดคือ
นะคะ
และผู้ชนะแคมเปญกาบอกที่บางเพลง 2019 และได้สิทธิ์ไปเดิน Final Walk คือใคร ไปชมผลการตัดสินจากกรรมการพร้อมๆกันเลยค่ะ
boss
ผู้ที่ชนะแคมเปญกาวบอกที่บาง
สงสาร Cgame วันนี้ดอก นี่กูมาเชียร์ Cgame แล้วเนี่ย
boss
ยินดีด้วยนะครับ boss
โอ้ย
เชิญ boss เตรียมตัวนะคะ แต่ บอกแล้วว่าเรา full of surprises การประกาศจบหรือยังคะคุณ
การประกาศยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ หมดครับ
มีตี้ต้อง
เชิญครับ
สำหรับ Cgame นะคะ คุณเป็นคนที่ได้รับคะแนนในแคมเปญน้อยที่สุด ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
ไม่ต้องเสียใจลูก
แต่
ตาเลิศมากหน้าบนตา
คุณเป็นคนที่ได้รับ immunity จากคะแนนโหวตของมหาชน เพราะฉะนั้น คุณจะได้ผ่านเข้าไปเดิน Final Walk ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ Cgame คุณผ่านเข้ารอบนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้รับคะแนนโหวตถึง 52%
ตาวอกมาก
ยินดีด้วยนะคะ
เชิญ Cgame
ให้บนตาช็อตเนี้ย
ถึงแม้ว่าวันนี้จะยังไม่ชนะแคมเปญนะครับ แต่ชนะใจคนดูนะครับ และทำให้ได้รับเสียงโหวตมากที่สุดและผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับ
ใช่ค่ะ ได้รับถึง 52% เลยนะคะ ช่วงนี้เรายังมีอีกหนึ่งโชว์สุดพิเศษนะคะ เป็น
The Face ว่าไงเสียงมาเสียงมา
เดี๋ยวก่อน
เธอก็หันมามองแล้วพูดว่า
เดี๋ยวก่อน
ยึกยักยึกยักแค่เธอน่ะมัวแต่ยึกยักยึกยัก
หัวสวยมาก
Bienvenue, Team Artbina. Welcome to Team Artbina. ようこそ Team Artbina.
อวกาศที่แท้ แต่ส้นสูงเหมือนกันนะ ว้ายโอ๊ยโอ๊ย เลิศมาก โอ๊ย เกินมาก
คนทุกคนเลยคืออะไรงงมาก
The future is here.
ได้นะ อันนี้ก็ได้นะ ทีม LGBT LGBT เออ อีดอก timmy ก็ได้อ่ะ เล่นใหญ่มาก กูว่า timmy ปะเนี่ย โอ้
พี่แกนหน้ามากอีดอก
เนาะ
พี่แกนหน้า
มิสแกรนด์
พี่แกนหน้ามาก
ค่ะโชว์จากบอสนะคะ อ่ะ tony tony ของเขาทีมผู้ชายไง ทีมผู้ชายไง เป็นพระเอกได้เลย เป็นพระเอกได้เลยหล่อ battle นะคะ battle หล่อมาก อ๋อเดิน โอ้ยมีไอ้นี่ด้วยไอ้ตัววิ่งวิ่งด้วยอ่ะ ทีมนี้เขามาแบบแมนๆนะ
ผู้ชายทำโชว์เนาะ
เออผู้ชายทำโชว์ เออเออเออเริ่มเลอะแล้ว <laughs> เริ่มเลอะแล้ว เอาแล้วเล่นแล้ว เออ อันตรายเหมือนกันเนาะขึ้นวันเนี้ย เสี่ยงมาก อ่ะละลงละลงละลง แจ่มใส happy เออถ้าแบบ ตอนนี้สี่โชว์
สนุกจริงๆครับแต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ
สำหรับนี่นะ ที่ชอบของ timmy มากที่สุด
เพราะช่วงหน้า
ใช่อาเจฟชอบของใคร
พวกและโชว์กันต่อใน The Face Men Thailand
timmy เหรอ
ตอน timmy แบบชุดขาวตอนจบ
คือแบบพอล่าใช่
และตอนนี้นะคะถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้ว และผู้ที่จะประกาศชื่อของ The Winner ในวันนี้ค่ะ เธอได้รับชัยชนะมาแล้วนะคะ จาก The Face Thailand Season 5 ขอเสียงปรบมือต้อนรับแคนดี้ค่ะ
แคนดี้ครับ ใครคือผู้ชนะและ The Face Men คนที่3ของประเทศไทยครับ
และผู้ชนะ The Face Men Thailand Season 3 คือ
ตอนนี้นะคะก็ประกาศผลไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คนที่ได้ก็คือ boss ซึ่งไม่ได้คิดไปเลย
แต่
แต่จริง ๆ วันนี้ก็ต้องให้ boss จริงๆเพราะ boss หล่อมากหล่อแบบ
เออแล้วชายมากอืม
หล่ออะ หล่อแบบหิวแล้วอะ
อุ้ยขนาดนั้นเลย
<laughs> ถ้าถามเรื่องโชว์นะ ชอบโชว์ของ timmy
อ่า
แล้วก็ Cgame
อ่าใช่
เพราะว่ามันดู unique มันดูแปลก มันดูแปลกใหม่ เป็น feel แบบว่าความหลากหลายทางเพศ
ถูกจริตอย่างนี้
ถูกจริตกันเลยถูกจริตแบบพวกเก้งกวางอะไรเงี้ย
เออ
แต่ถามว่าก็ต้องให้
อ่า
boss เพราะ boss เขาแบบเขามาทุกแคมเปญเลย
เออใช่
เดินก็ได้แสดงก็ได้อะไรก็ได้หมดทุกครบรสเลยก็สรุปก็เป็น
เออ
boss ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์บางคนกันว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ boss ได้อะไรอย่างนี้เนาะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานเลยค่ะแต่ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับซีมาลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะดิฉันศรีมาลาเมียผู้ใหญ่บ้านค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะผลการตัดสินวันนี้
ก็เป็นที่แบบว่าน่าพอใจเนาะเพราะว่าน้องเขาก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆ
ใช่แต่จริงๆแล้วเชียร์ใคร
ไม่ค้านสายตา เชียร์ timmy
เห็นไหม
เพราะ
ก็ต้องเชียร์ทีมแม
ทีม่แม่เราแม่คุณคลอดเรามาก็ต้องเชียร์แม่เราใช่ค่ะ
แม่เรา ใช่ไหมแต่ว่าผลก็โอเค
โอเคไม่ค้านสายตาเลยเนาะ
โอเค
โดยเฉพาะตอนเล่นละคร
ที่สุดเนาะ
โลดสุด ขนลุกไปหมดเลยแม่
ขนลุกหรืออะไรลุก ขน
เอาต้อยหนึ่งบอกเลย
อะไรนะอะไรนะ
ต่อต้อยหนึ่ง
เอาโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องบอมนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างงานวันนี้
วันนี้รู้สึกสนุกมากครับ แล้วก็แน่นอนว่า The Face Men Thailand เนี่ยมีได้แค่คนเดียวต่อหนึ่งซีซั่นเพราะฉะนั้นคือTeamJakjaan ไม่เสียใจแน่นอน เราตั้งใจทำโชว์ให้ดีที่สุด ให้สนุกที่สุดให้กับคนดูทุกคนครับ
ใช่แต่โชว์TeamJakjaan ดีมากเลยนะ
เป็นไงชอบไหม
ที่สุด
จังหวะไหนที่ชอบที่สุด
จังหวะที่ถอดส้นสูงแล้วเดินเลย
เออซิต้าใช่ไหมเออ
ใช่ลิซ่าเลยนะคะก็
บอกว่าฝึกกันมานานพอสมควรเลยครับ
ใช่ก็โดยรวมแล้วโอเคสนุกมากวันนี้
โอเคครับพึงพอใจมากครับแล้วก็
ยินดีกับ boss ไหม
ยินดีกับ boss มากๆครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง
ค่ะ
boss แล้วก็ Cgame คนอื่นด้วย
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
จบไปแล้วนะคะกับ Final Walk นะคะก็จริงๆมาดูโชว์ในฮอลล์แล้วเป็นอะไรที่สนุกมาก
เออจริง
สนุกกว่าดูทางบ้านเยอะมากคือแบบ
ใช่ ติดใจแล้วเนี่ยติดใจแล้ว
เวทีสวยอะไรสวยทุกอย่างสวยหมดนะคะแล้วก็ปีนี้ก็แคมเปญเนี่ยเป็นแคมเปญที่เรียกว่า เวอร์วังกว่าทุกๆปี
ใช่
The Face Men ปีนี้
เออ แล้วโชว์เนี่ยฉันว่าโชว์ดีทุก
โชว์ดีกว่าทุกปีแล้วก็จะบอกว่าเขาฝากไปถึงปีหน้าด้วยว่า
โชว์เลยนะ
The Face Thailand Season 6 เขายังอุบธีมไว้ก่อนแต่รู้ว่า
อุบไว้ก่อน อ่า
The Face Thailand Season 6 เนี่ยต้องเป็นอะไรที่เวอร์เวอร์เวอร์มากนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามรายการ The Face Thailand ด้วย แล้วก็ฝากติดตามรายการม๊าญ่าพาไปด้วยใช่
ขอมาค่ะ
หรือจะเชิญไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ก็เชิญได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่คิดเงินเนาะ
เออ โอเค
แล้วก็ยังไงกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เพจเซญ่ากระทะร้อน HD ด้วยนะคะ แล้วก็ Facebook เซญ่ากระทะร้อน HD นะคะ
อินสตาแกรมเซย่า888
โอเคค่ะ วันนี้เราสองคนแม่ลูกลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ